ทุกคนรู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยการทาสีเล็บแบบนี้ มีต้นกำเนิดมาจากเพศชายความเป็นชาย
ก็จะมาทำ
ร้านเล็บโอบ
แอบลบ ร้าน
ร้านโอบเล็บ
อบเล็บ
ตื่นเต้นอ่ะไม่เคยทำเล็บมาก่อนในชีวิต เอาละครับ ถ้าพูดถึงเรื่องราวของการทาเล็บ ในวันนี้ผมจะขอเหมารวมไปถึงการทาเล็บทาสีเล็บเพ้นเล็บอะไรก็แล้วแต่จะพูดในคำเดียวเลยว่าเป็นการทำเล็บแล้วกันเนาะเพราะว่าเออจะได้เข้าใจตรงกัน ซึ่งในที่นี้เนี่ยการทำเล็บกับผู้ชายเนี่ยผมก็ยังมองว่ามันยังเป็นเรื่องที่ค่อนข้างแปลกใหม่สำหรับสังคมบ้านเราสังคมประเทศไทยบ้านเรารวมไปถึงผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมองว่าเออการทำเล็บมันก็จะดูไม่เข้ากับเพศชายอย่างเราหรือเปล่าหรือว่าอาจจะมองเป็นแบบว่าเออคนที่ทำเล็บทาเล็บแบบนี้เนี่ยจะถูกมองว่าเป็นแบบไม่แมนบ้างไม่ใช่ผู้ชายแท้ๆบ้าง ซึ่งณจุดๆนี้เนี่ยมันทำให้ผู้ชายเพศชายหลายๆคนหรือว่าแบบคนที่มีเพศสภาพเป็นผู้ชายหลายๆคนบางคนก็แบบมองเรื่องนี้ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่คู่กับผู้ชายแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะมาบอกทุกคนว่าการทาเล็บทำเล็บของเพศชายเนี่ยมันก็มีให้เห็นได้ในทั่วไปในแบบว่าดาราเซเลบหลายๆท่านที่แบบอย่างไอดอลเคป๊อปหลายๆท่านอย่างเช่นแบบว่า G-Dragon นะครับผมแล้วก็หนุ่มๆ เอ็น ซี ที อะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบเออมาทาเล็บเพ้นเล็บกันเป็นเรื่องปกติหรือแม้แม้แต่คนที่เป็นไอดอลของผมเลยก็คือคุณพ่อ Harry Styles ก็แบบว่าทาเล็บลายนี้ซึ่งโฟมก็ใช้ใช้เล็บเขาเนี่ยมาเป็น reference ในการทาเล็บลายนี้ด้วยซึ่งโดยส่วนตัวแล้วมันก็ทำให้โฟมรู้สึกว่าเรื่องราวของการทาเล็บทำสีเล็บอะไรแบบเนี้ยมันไม่ได้ถูกจำกัดให้เป็นเรื่องเฉพาะของเพศหญิงเท่านั้นแล้วแต่คนชอบอะเนาะแค่รู้สึกว่าการทาเล็บเนี่ยมันก็เป็นเหมือน accessory อย่างหนึ่งเหมือนแบบเหมือนสร้อยเหมือนกำไลเหมือนแหวนเหมือนอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าใส่ไปแล้วเนี่ยทำให้เรารู้สึกสนุกมากขึ้นอะเป็นแฟชั่นที่ใครๆก็ทำได้คล้ายๆกับการที่เรามีรอยสักนั่นแหละครับมันก็เหมือนแบบว่าแค่เป็น art อย่างหนึ่งที่มาอยู่บนเล็บของเราแค่นั้นเองแต่ว่ามันก็อาจจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งที่ผู้ชายจะไม่เคอะเขินนะเนาะซึ่งในวันนี้เนี่ยผมจะขอเล่าถึงเรื่องราวของต้นกำเนิดการทาเล็บละกันเนาะการทำเล็บครั้งแรกของโลกเนี่ยว่าจริงๆแล้วเขามีต้นกำเนิดมาจากเพศชายนะครับผมขอย้อนเวลากลับไปประมาณ สามพัน ปีก่อนคริสตศักราชในยุคของเมโสโปเตเมียนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยคนสมัยนั้นเนี่ยจะมองว่าเล็บที่งอกออกมาตามนิ้วอ่ะมันไม่ใช่สิ่งที่เป็นธรรมชาติมันเป็นของที่แบบว่าผิดแปลกไปจากความเป็นมนุษย์ซึ่งเราก็จะต้องหาอะไรมากลบมาทามาทำให้มันดูแบบว่ากลมกลืนไปกับสีผิวเราเขาก็เลยเลือกพวกแร่หินตะกั่วอะไรต่างๆเนี่ยมาบดบดให้เป็นผงซึ่งมันก็จะมีความเป็นสีดำและสีเขียวซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะช่วยกลบให้มันกลมกลืนยังไงแต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยอาจจะมีความที่แบบว่าเอ่อซอกเล็บซอกนิ้วของเราเนี่ยมันมีความดำจากการขุดดินการแบบว่าคลุกฝุ่นคลุกดินทรายอะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้โฟม วิเคราะห์ด้วยตัวเองนะ สังเกตได้จากการพรางตัวของลายทหารใช่ไหมครับ ที่มันจะเป็นแบบว่าเออลายสีสีเขียวสีดำอะไรประมาณนั้นลายลายพรางอะไรประมาณนี้ซึ่งมันก็จะดูมีความเป็นธรรมชาติมากที่สุด ซึ่งการทาเล็บเนี่ยก็จะเกิดขึ้นเฉพาะเพศชายเท่านั้น เอองงไหมเพราะว่าเพศชายเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบเพศที่ต้องออกไปสู้รบต้องมีความแข็งแกร่งแข็งแรงสองสีนี้เนี่ยก็จะมาแบ่งชนชั้น ระหว่างสีดำเนี่ยก็จะเป็นสำหรับพวกชนชั้นที่เป็นขุนนางเป็นกษัตริย์ พวกสีเขียวเนี่ยก็จะใช้สำหรับพวกที่เป็นสามัญชน คนธรรมดาปุถุชนทั่วไปอะไรแบบนี้นะครับผมพอเห็นตามตลาดตามท้องถนนแล้วเนี่ยก็จะแบบได้แบ่งแยกออกว่าเออคนนี้เป็นนักรบคนนี้เป็นขุนนางคนนี้เป็นกษัตริย์คนนี้เป็นชนชนชั้นธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเริ่มแผ่กระจายมาถึงผู้หญิง ผู้หญิงเขาก็จะมีความแบบว่าเออรักสวยรักงามอ่ะเนาะเขาก็จะแบบมองการทาเล็บเนี่ยมากไปกว่าการแบ่งชนชั้นละเราก็จะเริ่มหันมาใส่ใจในเรื่องราวของรายละเอียดทำให้มันเป็นความสวยความงามมากขึ้นในสมัยเออพระนางคลีโอพัตราต่อมาประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้แล้วกันเนาะจากเว็บไซต์ becommon dot co เพราะว่าโฟมไปหาข้อมูลมาจากหลาย ๆ ที่แล้วก็เห็นว่าเว็บนี้เนี่ยจากบทความนี้เนี่ยมันค่อนข้างมีความน่าสนใจมากทีเดียวก็เลยแบบว่าเออเอามายกมาเป็น reference ในการพูดคุยในวันนี้นะครับผมนั่นแหละพอเรารู้แล้วใช่ไหมครับว่าจริงๆเราต้นกำเนิดมาจากเพศชายเราก็กลายมาเป็นเรื่องของผู้หญิงเนี่ยมันก็จะทำให้เรามองเรื่องราวของการทำเล็บเนี่ยไปอีกแบบหนึ่งเรารู้สึกว่าต่อให้ไม่มีเรื่องนี้มาเนี่ยผมก็รู้สึกว่าการทาเล็บเนี่ยมันก็ไม่ได้แปลกอะไรสำหรับเพศชายแต่ว่าพอทุกคนฟังเรื่องนี้แล้วเนี่ยทุกคนยังรู้สึกว่าแบบมันเป็นเรื่องเฉพาะเรื่องของผู้หญิงอยู่ไหมก็ก็ลองลองพิมพ์มาบอกหน่อยนะครับผมเล่ามาถึงขนาดนี้แล้วเราก็จะไม่พูดเปล่าๆนะครับผมในวันนี้เนี่ยโฟมก็จะพาทุกคนไปชมขั้นตอนกว่าจะมามีน้องสไมลี่อยู่ในเล็บโฟมแบบนี้เนี่ยเขาจะต้องทำยังไงกันบ้างไปชมคลิปพร้อมกันเลยนะครับผม เราก็มาถึงแล้วที่เอ้ยเปิดไปแล้ว
สวัสดีค่ะ อ้าวเหรอ <laughs> กูยังไม่เปิดอ่ะ
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วที่ร้าน
นูบีตาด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 า
วันนี้เราก็จะมาอบเล็บกันแล้วก็จะกินเล็บเพราะว่าวันนี้ที่ร้าน
ร้านเล็บอบ
อบเล็บ
<laughs> ร้านเล็บอบ
ก็จะมาทำ แอบลบ
<laughs> ร้านอบเล็บ
ร้าน อบเล็บ
เย้
แล้วเราจะอบทำไมอ่ะ
อบให้มันติดทนฝังทนนี่อย่างเกลก็คือทำเคยทำมาแล้วอันนี้นะคะแล้วก็เล็บมันก็ยาวแล้วมันก็เหลือ
ที่ร้านนี้เหมือนกัน
เออทำที่ร้านนี้
สุด
คือจะบอกว่าที่ร้านเนี้ย คือตอนนั้นที่เกลมาทำอะไม่รู้จะทำลายอะไรเว้ย เราก็เลยแบบบอกให้เขาแบบเอ้ยช่วยหน่อยนะ ถือว่าเป็นงานกลุ่ม แล้วทุกคนเขาก็ช่วยกันเลือกกลายมาเป็นลายนี้นั่นเอง เดี๋ยวตามเกลเข้าไปดู
มึงลงมึงลงไปลงห้องช่องมึงเลยก็ได้นะ
ได้เดี๋ยวตามเกลไปดูเลยดีกว่าว่าข้างในพี่เขาจะทำงานกันยังไง แล้วก็มีลายอะไรให้เราเลือกบ้างเยอะมาก
เฮ้ยเป็นไรอ่ะ
เอา
ช่องตัวเองไม่มีหรอ
มันอินอะ <laughs> ช่องตัวเองมี
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้
แต่ไม่ลง <laughs> เออเออ
แต่ลงของกูด้วย ลงช่องกูด้วยไปดูกันดีกว่าไปดูกันดีกว่า
อ่ะมึงงั้นมึง
พอเราเข้ามาในร้านเนี่ยเขาก็จะให้ทำสปาเล็บก่อนอืมแล้วก็ มีทั้งมือแล้วก็เท้าเลยเลือกได้ว่าจะทำอะไรแต่ว่าวันนี้เราก็คิดว่าจะทำมืออย่างเดียวเพราะว่าถ้าเท้าเนี่ย กลัวพี่เขาไม่ไหว
เหม็นใช่ไหม
ใช่แล้วเราทำสปาเล็บแล้วก็จะทาสีเล็บซึ่งลายวันเนี้ยเลือกมาแล้วเว้ยว่าเราจะทำลายอะไร
แล้วสปาเขาอะคือมีให้เลือกหลายแบบด้วยสามแบบมีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างอ่ะ
ก็มีแบบ original แล้วก็แบบคาแรนแล้วก็ Jo Malone แล้วแกเลือก Jo Malone ไง
อ๋อใช่เลือก Jo Malone ครับ
ลงช่องกูเหอะขอร้อง
เพราะว่า in love กับ Jo Malone
มากปะ
ที่สุดครับ
เดี๋ยวเขาก็เอากระมังมาให้มึงเอาหน้าจุ่มลงไปเพราะว่าหน้าต้องสะอาดก่อน
ตื่นเต้นอ่ะไม่เคยทำเล็บมาก่อนในชีวิต
บอกเขาไปว่าเคยทำแต่ทำเอง
ใช่ นี่คือมันต้องขึ้นมาล้างขึ้นมาถึงแขน
ค่ะมันจะได้แบบ แขนแกจะได้หอมๆไง แกมันไม่ใช่เมา <laughs> ฉันรู้นะ นี่พาหมามาอาบน้ำตัดขนครั้งแรกค่ะ น้องหมาก็จะตื่นเต้นเล็กน้อยนะคะ <laughs> เล็กน้อยจริงๆ
ตอนนี้นะครับก็ ใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลอง ถามเรื่องราวของการที่ผู้ชายเนี่ยมาเข้าร้านทำเล็บกับคุณพี่ดูนะครับผมว่าแบบเป็นยังไงบ้างยังไงนะหมายถึงว่า
ค่ะผู้ผู้ชายแท้แต่ส่วนมากจะเป็นแบบสปาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สปา
อ่าตัดหนังเคลียร์หนังอะไรพวกนี้ค่ะ
อ๋อแต่ว่าไม่ค่อยแบบมี
ใช่ แต่ถ้าเป็นแนวแบบเท่ๆแบบมันก็มีแบบทาแบบสีดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แฟชั่นแฟชั่น อ๋อ
เป็น paint ก็มี
ครับ
แต่ แต่ไม่มากค่ะ
แต่ว่าอย่างแบบเดี๋ยวนะช่วงเนี้ยเหมือนผู้ชายเขาก็เริ่มมาทาสีแบบ
ใช่ค่ะตอนนี้เขาเริ่มนิยมใช่
ทาสีแบบ สีสี เป็นเหมือนแฟชั่นขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับแล้วแบบ
ใช่ค่ะใช่ เป็นเป็นเรื่องปกติ
เป็นเรื่องปกติ
ใช่
แบบแต่ว่าพี่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบว่ามันแปลกหรือว่าใช่ไหม
ไม่ค่ะ ใช่
เป็นไงกันบ้างครับทุกคนหลังจากที่ได้ชมการเข้าร้านทำเล็บครั้งแรกพร้อมกับน้องสไมลี่กลับมาบ้านเราเนี่ยยังมองร้านทำเล็บน่ากลัวอยู่ไหมครับก็ถ้าพูดกันตรงๆนะในฐานะที่เป็นผู้ชายคนหนึ่งเพศสภาพเป็นเพศชายคนหนึ่งเนี่ยการที่เราจะเดินเข้าไปในร้านสปาทำเล็บแบบเนี้ยมันก็เป็นเรื่องที่ ค่อนข้างจะต้องใช้ความกล้านิดนึงโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเราไปคนเดียวโดยที่ไม่มีเพื่อนไปด้วยแต่ว่าวันนี้เนี่ยโชคดีที่เพื่อนแนะนำร้านนี้แล้วก็เพื่อนไปด้วยคุณเกลไปด้วยนะครับผมก็รู้สึกว่าไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเพราะว่าเราจะติดภาพในใจว่าการที่เราเป็นผู้ชายแล้วเราเดินเข้าไปในร้านทำเล็บหรือสถานที่ที่แบบมันผู้หญิงผู้หญิงแบบนี้เนี่ยเราจะถูกคนทั้งโลกหันมาจับจ้องแล้วแบบ เฮ้ยผู้ชายเข้ามาแต่แบบเดินเข้าห้องน้ำผิดไปเข้าห้องน้ำหญิงอะไรแบบนี้แบบมึงเป็นใครอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยไม่ใช่ครับผมคือการที่ผู้ชายมานั่งทำเล็บแบบนี้เนี่ยผมไม่ได้เป็นเคสแรกๆที่เขาเคยเจอคือมันก็มีแหละที่ผู้ชายอาจจะมานั่งทำเล็บบ้างแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบทาเล็บแบบสีดำๆแบบนี้นะครับผมแบบว่าร็อกๆเลยเนาะแล้วก็หรือว่าบางทีเนี่ยก็อาจจะแบบมาแค่นั่งสปาแบบรอแฟนทาเล็บอะไรประมาณนั้นแต่ว่าการที่ผู้ชายมาทำเล็บเพ้นเล็บสีๆแบบนี้เนี่ยก็ยังถือว่าน้อยอยู่แต่ว่าถ้ามาทำจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องแปลกนะเออพี่เขาบอกว่าเออมันก็ปกติที่ผู้ชายสมัยนี้จะเริ่มแบบว่าออกมาแบบสร้างแฟชั่นสร้าง character ให้กับตัวเองดูบ้างอะไรแบบนี้ก็นั่นแหละครับถ้าเกิดว่าทุกคนดูมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยผมก็คิดว่าทุกคนก็น่าจะแบบเออเปลี่ยนมุมมองได้ในระดับหนึ่งว่าแบบการทำเล็บไปนั่ง paint เล็บอะไรแบบเนี้ยหรือว่าการที่เรามีเล็บสีๆแบบเนี้ยอยู่กับตัวมันก็ไม่ได้ทำให้เราดู ไม่เป็นผู้ชายมากขึ้นอ่ะมันดูมีความเป็นแฟชั่นมากขึ้นด้วยซ้ำสำหรับโฟมเองนะแล้วก็รู้สึกว่าติดใจด้วยนะแล้วก็อยากจะไปทำอีกเออก็ทุกคนคิดเห็นยังไงกับการที่ผู้ชายไปนั่งทำเล็บทาสีเล็บแบบนี้เนี่ยก็ลองพิมพ์คอมเมนต์เอาไว้มา discuss กันมาพูดคุยกันหน่อยละกันนะครับผมหรือว่าถ้าใครมีร้านทำเล็บเด็ดๆมาแนะนำโฟมเนี่ยก็จะขอบคุณมากเลยเดี๋ยวเราจะไปแบบว่าบุกตะลุยแล้วก็ทาเล็บลายใหม่กัน <laughs> เอาเป็นว่าในวันนี้เนี่ยก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมก็ถ้าใครมีเรื่องราวอะไรอยากให้โฟมเอามาเล่าอีกหรือว่าอยากรู้อะไรเกี่ยวกับการทำเล็บสำหรับผู้ชายเนี่ยก็พิมพ์มาคุยกันได้เลยในช่องทางของ FomefommeLog ในทุกช่องทางใน YouTube Facebook ไอ จี มีอะไรอีกอะ TikTok เออ Twitter อะไรอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าครองทุกแพลตฟอร์มแล้วตอนนี้นะครับผมอ่ะในวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ก็ต้องขอตัวไปละ บาย